ซีดีชุด ทันโลกถึงธรรม พุทธศักราช 2548 โดยพระพรหมคุณาภรณ์ ปอ.ประยุตโต เรื่อง จะสมานฉันท์ต้องสมานปัญญา
ขอเจริญพร โยมญาติมิตรสาธุชนทุกท่าน ญาติโยมมาวันนี้ก็ได้มาร่วมทำบุญ งานกฐินสามัคคี ที่โยมใช้ศัพท์ว่ากฐินรวมศรัทธา ซึ่งมีคุณโยมประภาสี บุญยประสิทธิ์ เป็นประธานคณะเจ้าภาพ มีลูกหลานญาติมิตรก็ร่วมกุศลกัน อันนี้ก็เป็นเรื่องของความสามัคคีเริ่มแต่ในครอบครัวก็รวมศรัทธาอย่างที่กล่าว แล้วกว้างออกไปก็ญาติโยมทั้งหลายที่มานั่งกันเฉพาะหน้าเวลานี้ก็มีศรัทธาร่วมกันศรัทธาในพระศาสนาศรัทธาในบุญกุศล แต่ไม่เฉพาะวันนี้หรอกตั้งแต่วันก่อนๆมาแล้วก็เริ่มมาจัดมาเตรียมกันทั้งพระทั้งโยมบรรพชิตคฤหัสถ์ทั้งศิษย์เก่าทั้งโยมอุปถัมภ์วัดก็มาช่วยกันตระเตรียมสถานที่บริเวณต่างๆเนี่ยสำเร็จด้วยเรื่องของความสามัคคีที่มีศรัทธาเป็นศูนย์รวมใจ เราก็เรียกกันว่ากฐินรวมศรัทธาอย่างที่ว่าแล้ว ทีนี้กฐินรวมศรัทธาปีนี้ โยมก็ตั้งใจนอกจากว่าทำบุญทอดกฐินแล้วก็บำเพ็ญธรรมทาน ก็พิมพ์หนังสือธรรมะแจกด้วย เข้าใจว่าคงแจกแล้ววันนี้ชื่อหนังสืออมฤตพจนา แต่ความจริงคุณโยมที่บอกไว้นะ่ะขอพิมพ์หนังสืออีกเล่มหนึ่ง ชื่อว่ามลายูสู่แหลมทอง คุณโยมขอพิมพ์หนังสือเล่มโน้นไม่ใช่เล่มนี้เดิม ชื่อว่ามลายูสู่แหลมทอง อันนี้หนังสือก็ยังไม่ทันเสร็จจวนจะเสร็จก็มีเหตุให้ หยุด และที่หยุดก็เพราะงด ก็เหตุที่งดก็เพราะว่า มันมีเรื่องที่ต้องทำให้กระจ่าง ก็เลยขอโอกาสแถลงให้โยมรู้เข้าใจด้วย เพราะว่าไม่เฉพาะคุณโยมประภาสีเท่านั้นที่จะพิมพ์ คือคุณโยมประภาสีบุญยประสิทธิ์พิมพ์เรื่องมาลายูสู่แหลมทอง แล้วก็มาเมื่อ 2-3 วันนี้เองก็กลุ่มขันธ์ห้าโดยคุณประจวบลาภส่งบทลอกเทปมาอีกเรื่องหนึ่ง บอกได้ลอกเทปธรรมกถางานกฐินเมื่อปี 2544 เรื่องโลกกว้างไกล แต่ใจคนแคบลง แล้วก็จะพิมพ์ในงานกฐินนี้เพราะว่ารู้สึกว่าเข้ากันดีเป็นเรื่องของความสามัคคี แล้วก็จะขอตั้งชื่อใหม่บอกว่า แก้ไขความขัดแย้งด้วยกฐินอะไรทำนองเนี้ย อาตมาก็จำชื่อไม่แม่น ก็มาประจวบเหตุการณ์นี้เลยงดหมดเลยทั้งของกลุ่มขันธ์ห้าด้วยของคุณโยมด้วย เหตุที่งดนี่ก็คือว่า อันนี้ต้องฟังโดยทำใจให้ถูกนะไม่ให้มีความรู้สึก ไม่ให้มีอารมณ์เป็นเรื่องความรู้ความรู้ หนึ่งรู้กันสองรู้ทัน รู้กันหมายความรู้ร่วมกันคือมีอะไรเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นก็ได้รู้ร่วมกันเรื่องของวัดเรื่องของพุทธศาสนิกชนพุทธบริษัทรู้ร่วมกัน แล้วก็รู้ทันก็คือสถานการณ์อะไรอะไรเป็นไงก็รู้ไว้จะได้เข้าใจให้ถูกต้อง ก็คือเป็นความรู้ไม่ให้มีความรู้สึก แล้วก็เรื่องที่เกิดขึ้นนี้แม้จะเป็นเรื่องที่ไม่ค่อยดีแต่ว่า ก็ต้องตั้งใจเป็นเมตตาว่าท่านที่ไปทำให้มีเรื่องนั้นก็ได้ทราบว่ามีเจตนาดีไม่ได้มีเจตนาร้ายหรอกแต่ว่าอาจจะเขียนโดยใช้ภาษาที่ทำให้เกิดความเข้าใจผิดได้ อ้าวเดี๋ยวจะเยินเยอะไปก็ขอชี้แจงเลยแถลงว่า คือเมื่อ สักอาจจะเกือบครึ่งเดือนแล้วมั้ง มีหนังสือพิมพ์ฉบับหนึ่งลงบทความ ยกย่องสรรเสริญอาตมาซะมากมาย แล้วไปลงท้ายบอกว่าเทปและหนังสือของท่านเจ้าคุณองค์เนี้ย สั่งได้ที่นั่นที่นั่น อาตมาก็ดูว่า ถ้าเขียนข้างหน้าก็ไม่เป็นไรนะถ้าไม่ลงท้ายอย่างนี้เนี่ย นี่พอลงท้ายอย่างนี้เนี่ย โยมบางท่านก็ไม่ถือนะหลายท่านบอกว่าเรื่องเล็กๆน้อยๆแล้วก็ไม่รู้สึกก็มองเป็นดีไป แต่ว่าหลายคนก็มองได้ ว่า ท่านนี้มา ยกย่องตัวเองเพื่อขายเทปขายหนังสือสิทธาเนี่ย วิธีนี้เดี๋ยวนี้เขาเรียกว่าวิธีโปรโมท อันนี้โปรโมทคนก็เพื่อโปรโมทของหรือโปรโมทสินค้าอะไรไป ก็จะไม่บริสุทธิ์ ก็ถือว่าต้องทำให้กระจ่างแจ้ง ในนั้นยังเขียนได้ว่า ทางวัดได้มอบหมายให้ที่นั่นที่นั่น ดำเนินการ อันนี้มันก็กลายเป็นว่าวัดนี่มีกิจการในเรื่องจะเรียกว่าขายเทปขายหนังสือหรืออะไรก็แล้วแต่แล้วก็มีมอบหมายให้ที่นั่นจัด แล้วก็จะมีการได้รายได้หรืออาจจะมาแบ่งให้วัดหรืออะไรก็แล้วแต่มันก็คิดไปได้สารพัด อันนี้เป็นเรื่องที่ว่าหนึ่งมันไม่ตรงความเป็นจริงสองทำให้คนเกิดความเข้าใจผิดสามเสียหายกว้างไกลต่อพระศาสนา เรามีหลักว่า ฐานกำลังของพระนี่อยู่ที่ความบริสุทธิ์ หรือว่าความบริสุทธิ์เนี่ยเป็นฐานกำลังของพระ แล้วก็ความบริสุทธิ์นี้ต้องใสสว่างกระจ่างแจ้ง ตรวจสอบได้พิสูจน์ได้ จะปล่อยไว้ไม่ได้ เพราะนั้นเรื่องนี้จะต้องให้ชัดเจน คือที่นี่ไม่มีการมอบหมายแก่ที่ใด ก็เลยโยมจะได้รู้ด้วยเพราะเผื่อมีการพูดอะไร ที่นี่ไม่เคยมอบหมายใครบุคคลใดสถาบันองค์กรใด ให้ไปทำการในเรื่องเหล่านี้ มีแต่ว่าใครจะขออนุญาตพิมพ์ แล้วจะพิมพ์ขายพิมพ์แจก ไม่มีขัดข้องเลย แต่บอกกันตรงๆพิมพ์ขายก็บอกว่าพิมพ์ขายแต่ที่นี่ไม่เกี่ยวละ อนุญาตไปแล้วแล้วกันเขาจะไปดำเนินการอย่างไร เพราะฉะนั้นบางแห่งเนี่ย ยังไม่ทันอนุญาตเลยเขาไปจัดการแหละบางแห่งก็ไม่ได้ขออนุญาตด้วยก็ไปพิมพ์ไป อะไรกันไป เราก็ไม่ถือ เพราะที่นี่บอกแล้วว่าไม่มีค่าลิขสิทธิ์ แต่ว่าขออย่างเดียวอ่ะขอให้บอกให้ชัด ให้มันกระจ่างแจ้งไปเลย ไม่ใช่ไปทำให้เกิดมีความเงื่อนงำซ่อนเร้นหรือแอบแฝงอะไร เพราะฉะนั้นก็เรื่องนี้ก็เลยเป็นเรื่องที่ต้องทำให้ชัด แล้วต่อไปถ้าหากว่าวัดนี้เกิด จะมีการมอบหมายให้ใครทำในเรื่องเหล่านี้ วัดก็ต้องทำตรงๆคือวัดจะต้องบอกให้ชัดไปเลยว่าเอาแล้วนะวัดจะเอาบังละ วัดจะมอบหมายคนนั้นให้ทำเพื่อการนี้ จะหาเงินหาทองก็ต้องบอกกันตรงๆคือที่ไหนเราไม่รังเกียจว่าจะไปหาเงินหาทองไปพิมพ์ขายเราไม่รังเกียจเลย แต่ว่าบอกตรงๆให้มันชัดแจ้งไป อันนี้ก็เลยเอามาเล่าให้โยมฟัง ก็จะได้เข้าใจด้วยและอีกประการหนึ่งก็คือที่อาตมาภาพ ต้องให้มีการงดพิมพ์เนี่ยงดหมดเลยหนังสือระยะนี้จนกว่าเรื่องจะกระจ่าง หนังสือใหม่นะหนังสือเก่าก็พิมพ์ไป เพื่อญาติโยมที่ต้องการพิมพ์ธรรมทานอะไรก็จะได้ไม่ติดขัดแต่ว่าหนังสือที่จะออกใหม่เนี่ยงดหมดเลย ที่ทำอย่างนี้ก็เพราะ ประการต่อไป ต้องการให้บุคคลภายในของเราเองเนี่ยมองเห็นตระหนักถึงความสำคัญในหลักการแห่งความบริสุทธิ์นี้ เพราะถ้าคนในของเราไม่ตระหนักถึงความสำคัญของเรื่องนี้แล้ว งานพระศาสนาระยะยาวมันจะยั่งยืนอยู่ไม่ได้ นั่นอาตมาย้ำเรื่องนี้เพราะที่ยั้งเนี่ยมันเหมือนกับเป็นจุดกระตุก ให้เห็นความสำคัญไม่งั้นก็จะเลื่อยเฉยปล่อยผ่านไป เอาไปว่า ตอนนี้ก็มีวัตถุประสงค์ดังที่กล่าวมา ก็โยมจะได้เข้าใจเรื่องนี้ ที่จริงมันมีหลายเรื่องเลยพอเราอนุญาตไปนี่มันมีปัญหาจุกจุกจิกจิกเยอะต้องแก้ไขกันไปจนกระทั่งว่า ตอนนี้ต้องว่าเอ๊ะทำไงจะวางระบบระเบียบให้มัน แน่นอนชัดเจนลงไปได้ให้รัดกุมด้วย ก็เรื่องนี้ก็ขอผ่านไปก็เป็นเรื่องที่ให้โยมได้ทราบ อย่างที่บอกเมื่อกี้ ย้ำอีกทีว่าเพื่อรู้กันและก็รู้ทัน นี่พอรู้ทันแล้วก็กลับมาเรื่องกฐินใจก็ปลอดโปร่งผ่องใสเพราะเรา ใช้ความรู้ถ้าโยมใช้ความรู้สึกเราใจไม่ปลอดโปร่ง วันนี้เรางานกฐินนี่งานบุญใจต้องดี ใจต้องเป็นบุญเป็นกุศลมีปีติปลาบปลื้มร่าเริงยินดีแจ่มใส จะไปขุ่นมัวเศร้าหมองไม่ได้ไปได้ยินเรื่องนี้แล้วห้ามโกรธ ห้ามใจขุ่นมัว ทำใจให้สบายด้วยความรู้ พอมีความรู้แล้วทีนี้ก็กลับมาเรื่องบุญของเราต่อเพราะว่าปัญญาคือความรู้นี้ทำให้ใจผ่องใสได้ และก็แก้ปัญหาได้ด้วย นี่ก็มาที่กฐินที่ว่ากฐินนี่เป็นเรื่องความสามัคคี แล้วเราก็นิยมทอดกฐินแบบสามัคคี แล้วมาวันนี้คุณโยมก็ใช้คำว่ากฐินรวมศรัทธา เมื่อกี้บอกแล้วว่ารวมศรัทธาเนี่ยมันลึกลงไป เป็นฐานเป็นสมุทัย เป็นเหตุเป็นที่เกิดของสามัคคีได้ซ้ำ เพราะคนเรานี่พอศรัทธาร่วมกันก็คือมีความเชื่อร่วมกัน มีศรัทธาเชื่อในพระรัตนตรัยร่วมกัน มีศรัทธาในบุญกุศลในพระศาสนาร่วมกันพอศรัทธาร่วมกันแล้วสามัคคีก็เกิดได้ หรือว่ามีศรัทธามีความซาบซึ้งในคุณความดีอะไรต่างๆอย่างเดียวกันเนี่ยจิตใจมันก็รวมกันเอง นั้นศรัทธานี่ มารวมกันเข้าสามัคคีก็เกิดแน่นอนเพราะฉะนั้นใช้คำว่ารวมศรัทธาก็เท่ากับลงลึกไปถึง เหตุปัจจัยของความสามัคคีนั่นอีกทีหนึ่ง นี้ศรัทธาจะรวมกันได้เป็นเรื่องของจิตใจที่ว่าแล้วก็ มีความเชื่อร่วมกัน แต่ว่าถ้าจะให้ดียิ่งกับความเชื่อก็คือว่า ศรัทธาหรือความเชื่อนั้นเกิดจากปัญญาด้วย เกิดจากความรู้ความเข้าใจ พอเรามีความรู้ความเข้าใจอะไรต่างๆเนี่ย รู้เข้าใจหลักพระศาสนาร่วมกัน รู้ว่าอะไรเรามีอะไรต่ออะไรร่วมกันต่างๆเหล่านี้ ยิ่งจะทำให้ศรัทธานั้นแน่นแฟ้นยิ่งขึ้น แล้วความสามัคคีก็ยิ่งได้ผลมากขึ้นมั่นคงยิ่งขึ้นด้วย สังคมของเราเวลานี้มันมีปัญหาเยอะ อันนี้ก็ต้องขอพูดกว้างออกไป เรารวมศรัทธาไม่ได้ในเวลานี้สังคมไทย ไม่มีจุดรวมศรัทธาหรือยังไง มันทำให้ศรัทธาไม่มีที่รวม หรือคนไม่สามารถรวมศรัทธา และสามัคคีก็เลยไม่สามารถจะเกิดขึ้นได้ แล้วเดี๋ยวนี้เขาไปใช้คำว่าสมานฉันท์ สมานฉันท์นั่นก็เรื่องของสามัคคีนั่นแหละ ก็แปลว่ามีฉันทะมีความพอใจ มีความต้องการ เสมอกันตรงกัน พูดง่ายๆก็คือมีความต้องการตรงกันเรียกว่าสมานฉันทะนี่เป็นภาษาบาลี ถ้ายังต้องการไม่ตรงกันก็สมานฉันท์ก็เกิดไม่ได้ ถ้าเวลานี้มีความต้องการตรงกันหรือยังล่ะ ถ้ายังไม่ตรงมันก็ไม่มีสมานฉันท์ เราต้องการความสามัคคี เราก็จะให้ได้ผลดี นอกจากว่าจะมีความเชื่อมีศรัทธา ศรัทธานั้นจะต้องมั่นด้วยมั่นก็คือต้องมีปัญญา มีความรู้เข้าใจอะไรต่างๆที่จะทำให้ มันมีหลักยึดเป็นอันเดียวกันได้ สังคมของเราเนี่ย ปัญญาความรู้ความเข้าใจต่างๆเนี่ยมันไม่ค่อยมีที่จะทำให้เกิดไอ้จุดร่วมอันนี้ ก็ขอพูดเป็นเรื่องที่สบายๆโยมไม่ต้องไปหนักใจ ไม่ถือเป็นเรื่องอะไรอ่ะเพราะว่ามันเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วเราก็ควรจะพูดถึง อย่างเรื่องภาคใต้อย่างเงี้ย รวมศรัทธากันให้ได้ จะได้มีความสามัคคี แล้วก็ต้องมีปัญญารู้เข้าใจ รู้เข้าใจยังไงเช่นอาตมายกตัวอย่างง่ายๆเนี่ยเช่นคำว่าภาษายาวีเนี่ย พูดขึ้นมา คนไทยก็ไม่รู้ว่าอะไร บางคนเข้าใจว่าเป็นภาษาอาหรับ นึกว่าภาษาอาหรับเป็นภาษายาวี เปล่าไม่ใช่ ตัวอักษรอาหรับตัวหนังสืออาหรับเป็นยาวี ตัวหนังสือกับภาษามันคนละอย่าง ตัวหนังสืออาหรับนะเป็นยาวีได้แต่ภาษาอาหรับไม่เป็นยาวี อ้าวพูดให้ลึกลงไป คำว่ายาวีเนี่ยที่จริงมีสองความหมาย เขาแยกไว้หนึ่งความหมายเดิมความหมายแต่เดิมมาว่า คือภาษามาเล หรือภาษามาลายูที่เป็นภาษาพูดไม่ใช่ภาษาเขียน หมายความว่าภาษามาลายูหรือภาษามาเลที่ชาวบ้านเขาพูดกันไม่เป็นภาษาเขียนนี้เรียกว่ายาวีนี่เป็นความหมายเดิม เอาละทีนี้ต่อมาเป็นความหมายปัจจุบัน ความหมายปัจจุบันยาวีคืออะไร คือภาษามาเลหรือภาษามาลายูนั่นแหละ ที่เขียนด้วยอักษรอาหรับเรียกว่ายาวี แล้วภาษามาเลหรือภาษามาลายูนี่ ปัจจุบันก็มีวิธีเขียนสองแบบเขียนด้วยอักษรอาหรับเรียกว่ายาวี แล้วเขียนด้วยอักษรโรมันหรืออักษรฝรั่ง เรียกว่ารูมี นั้นก็มีสองอย่างภาษามาเลเนี่ยเขียนเป็นสองแบบ อย่างที่อินโดนีเซียก็ใช้ภาษาแบบเดียวกันน่ะ คือภาษามาลายูหรือภาษามาเลเนี่ย ที่จริงเดิมถิ่นเดิมของมาลายูเนี่ยก็อยู่ที่สุมาตรา ปัจจุบันนี้ถิ่นนี้เรียกว่ารัฐชัมพี เนี่ยเป็นถิ่นเดิมของมาลายูแล้วมาลายูก็ อพยพมาที่มาเลเซีย นั้น มาลายูก็เลยกว้าง ภาษามาเลก็พูดกันตั้งแต่อินโดนีเซียมาถึงมาเลเซีย แล้วภาษาราชการ ของอินโดนีเซียก็เรียกว่าบาฮาสา คำว่า ภาษาเนี่ยเขาเรียกบาฮาสาก็คือคำสันสกฤต บาฮาสาอินโดนีเซีย แล้วภาษามาเลเซียก็เรียกว่าบาฮาสา มีหะเข้าไปตัวหนึ่งบาฮาสา มาเลเซีย แต่ว่าทั้งสองอย่างนี้ จะตรงกันเป็นส่วนมาก คือตรงกันเยอะ แม้แต่ตัวคำว่าภาษาก็ใช้คำว่าบาฮาสา นี่อย่างถามชื่อ ท่านชื่ออะไร ทั้งอินโดนีเซียและมาเลเซียเนี่ยตอบเหมือนกัน คือใช้ภาษา เดิมอันเดียวกัน จะตอบว่านามาสยะ นามาสยะแล้วก็ต่อด้วยชื่อ ขออภัยไม่ได้เอาล้อสมมติว่าเรานึกไม่ออกนึกถึงชื่อท่าน อดีตประธานาธิบดีซูการโนปุตรีก็แล้วกัน นะก็นามาสยะซูการโนปุตรีอย่างเงี้ย ชื่อของฉันว่า ซูการโนปุตรี อันนี้นามา ก็ภาษาสันสกฤต สยะบาลีสันสกฤตแปลว่าของตัวหรือของฉัน จะเห็นว่าภาษามลายู ที่เจริญมาในอินโดนีเซียมาเลเซียเนี่ย ก็เป็นภาษาบาลีสันสกฤตปนอยู่เยอะเพราะอะไร เพราะว่าคนมลายูนั้นนับถือพุทธศาสนาอยู่ในอาณาจักรศรีวิชัยประมาณ800ปี อันนี้ตำราเขาจะบอกเลยว่า ในภาษามาเลเนี่ย มีภาษาสันสกฤตอยู่มากมาย เพราะฉะนั้นภาษายาวีก็คือภาษามาเลนี่แหละ ที่ชาวบ้านพูด หรือเอามาเขียนด้วยอักษรอาหรับ ภาษายาวีก็คือภาษามาเลที่ชาวบ้านพูดก็จึงเต็มไปด้วยภาษาสันสกฤต อันนี้มีคนพูดบอกว่า คนทางใต้ ไม่อยากพูดภาษาไทย บางท่านอ้างบอกว่าเพราะภาษาไทยเนี่ยเป็นภาษามีพุทธศาสนามาจากพุทธศาสนาพูดแล้วจะเป็นบาป ถ้า ภาษายาวีคือภาษามาเลนั่นแหละ เต็มไปด้วยภาษาสันสกฤตเพราะอะไรเพราะบรรพบุรุษเนี่ยนับถือพุทธศาสนาอยู่ประมาณ800กว่าปีฮินดูต่ออีกไม่ใช่พุทธอย่างเดียว เนี่ยถ้ารู้อย่างนี้แล้วมันจะหมดความรังเกียจเลยใช่ไหม ปัญญาที่รู้ความเสมอกันเหมือนกัน ร่วมกันน่ะ อ้าวก็ร่วมกันแล้วนี่ภาษาเรายาวีมาเลไทย ก็มีรากฐานมีภาษาสันสกฤตบาลีปนอยู่เยอะแยะไม่รู้ใครปนมากกว่าได้ซ้ำเด็กๆอาจจะสนุกด้วยคือไม่รู้สึกว่ามันจะเสียหายอะไรเด็กก็อาจจะมา ทายกันบอกเอ้ยในภาษาไทยกับภาษามาเลภาษายาวีนี่ใครจะมีสันสกฤตมากกว่ากันใช่ไหม อย่างที่ว่านามาสยะเราไปถามคนใต้สิ ถ้าเขาพูดภาษายาวีเขาก็ต้องนามาสยะเนี่ยนามาสยะก็สันสกฤตเต็มที่เลย เอาภาษาไทยซะอีกกับฉันชื่อนั้นชื่อนี้ไม่เห็นมีข้าวสันสกฤตเลยใช่ไหม กลายเป็นว่าภาษายาวีนั่นแหละเอาภาษาสันสกฤตเข้าไปเต็มที่เลย หนักกว่าภาษาไทยเข้าไปอีก ไม่ต้องไปหนีหรอกตกลงไปหนีทำไมภาษาไทยใช่ไหม พูดภาษายาวีนั่นแหละเต็มไปด้วยภาษาสันสกฤต นี่มันควรจะไปศึกษากันว่าในภาษายาวีภาษามาเลมีภาษาสันสกฤตสักเท่าไหร่แล้วมันก็เป็นเรื่องสนุกสนานเป็นเรื่องความรู้ ไม่ได้เป็นเรื่องเสียหายไม่มีบาปมีกรรมอะไรทั้งนั้น แล้วคนก็จะสมานสามัคคีนี่แหละได้ปัญญาที่รู้ รู้ว่าอะไรเรามีร่วมกัน นี่ต่อไปขยายไปรู้ว่าเราก็มีบรรพบุรุษที่เหมือนเหมือนกันเสมอกัน เป็นชาวพุทธมาเหมือนกันใช้ภาษาสันสกฤตร่วมกัน เยอะแยะไป แล้วก็เราก็เป็นชาวเซาท์อีสต์เอเชียเหมือนกันเรามีจุดร่วมกัน แล้วเราก็เป็นชาวอาเซียเหมือนกัน ถ้าขยายออกไปเราก็เป็นชาวโลกเดียวกันเราก็ร่วมโลกเดียวกัน ถ้า ไปไปมามาเราก็มีความเป็นมนุษย์เหมือนกัน ถ้าเราไปไปมามาเราก็อยู่ใต้กฎธรรมชาติเดียวกันก็ร่วมเกิดแก่เจ็บตายด้วยกัน จุดร่วมต่างๆมันเยอะไปหมด นี่แหละปัญญามันทำให้รู้ มารู้กว้างออกไปมันก็มีแต่รวมกันมันมีจุดรวมหลายระดับ แล้วจะไปทะเลาะกันทำไม แล้วทำไมจะต้องไปแบ่งแยกกัน เนี่ยก็สมานสามัคคีเป็นอันเดียวกันเนี่ยตัวความรู้มันไม่มีมันก็ทำให้ไปแบ่งแยกไปยึดถืออะไรต่ออะไรไม่เข้าเรื่อง เนี่ย ปัญญาเนี่ยสำคัญปัญญารู้แล้วมันแก้เพราะมันทำให้รู้จุดร่วมที่มันมีทุกระดับเลยแล้วเราก็ค่อยๆรวมไปจนกระทั่งถึงระดับโลกระดับของความเป็นมนุษย์ที่เป็นสากล ถึงกฎธรรมชาติ มันก็มีแต่ดีทั้งนั้น ก็ธรรมะนั่นแหละก็คือความจริงของสิ่งทั้งหลายเนี่ย ฉะนั้น ทำไงเราจะแก้ปัญหานี้ได้ เราก็ต้องให้มีเรื่องของปัญญาเข้ามา คนเราจะมีความสามัคคีรวมศรัทธาก็คือมีสมานศรัทธาหรือสมานศรัทธา พอสมานศรัทธาเราก็จะให้สมานฉันท์ก็พอจะได้เลยนะ พอศรัทธามันสมานมันรวมกันได้มันก็เริ่มสมานฉันท์ ทีนี้สมานฉันท์จะได้ จริงก็ต้องสมานปัญญา ทีนี้พอเรารู้เข้าใจอะไรต่ออะไรที่เป็นเรื่องร่วมกันดีแล้ว มันก็เกิดไมตรี มาร่วมกันได้ พอร่วมกันได้พอไปอีกขั้นหนึ่งก็คือเอาปัญญาที่เรามีมาใช้ร่วมกัน ปัญญามันไม่ร่วมกันเนี่ยมันไม่สมานปัญญาเนี่ยมันก็ใช้ปัญญาในทางที่มาต่อสู้กัน มาทำร้ายกันมันก็ยุ่งยาก แต่ถ้าเราเกิดสมานปัญญาเราแต่ละคนมีปัญญาปัญญานั้นก็มาใช้ในทางที่สร้างสรรค์ มาสร้างสรรค์ความดีสร้างโลกให้มีสันติสุขประเทศชาติให้ร่มเย็นเป็นสุข มันก็มีแต่ดีเท่านั้น นั้นตอนเนี้ย ถ้าเราได้ครบชุดนี้ ก็มีสมานศรัทธา และสมานฉันท์แล้วก็สมานปัญญา พอสมานปัญญาเอาปัญญามารวมกันก็ทำการสร้างสรรค์ต่างๆก็มีแต่ดี ที่จริงคนไทยเราก็มีปัญญาทั้งไม่ว่าคนเหนือคนกลางคนใต้คนไหนหรอก ก็มีปัญญาแต่ตอนนี้ปัญญามันไม่สมาน ปัญญามันแตกแยกแล้วเอามาทำร้ายกัน เพียงแต่แค่คิดมันก็คิดไม่ดีกันซะแล้ว ฉะนั้นเปลี่ยนใหม่ ต้องเอาปัญญาเนี่ยมาใช้ในทางที่สมาน มาใช้รวมกัน แล้วก็จะสร้างสรรค์ประเทศชาติก็จะเข้มแข็ง ประเทศชาติแข็งแรงแล้วเราก็จะไปช่วยโลกให้มันเข้มแข็งมีสันติสุขเพิ่มขึ้นด้วย แล้วมันก็จะสมชื่อกฐินนะ โยมเข้าใจความหมายของกฐินอีกอย่างหนึ่งหรือเปล่า ปีก่อนก็เคยพูดไปแล้ว กฐินเนี่ย ความหมายหนึ่งที่ใช้มากในภาษาบาลีแปลว่าแข็ง ทีนี้แข็งเนี่ยมีสองแบบ แข็งร้ายกับแข็งดี แข็งร้ายก็คือแข็งกระด้าง เช่นกิริยามารยาท กฐิน กิริยามารยาทวาจาก็ได้บางคนนี่วาจากฐิน ถ้าวาจากฐินก็หมายความว่าพูด กระด้างถ้อยคำกระด้างไม่น่าฟัง นี่กฐินเหมือนกัน ทีนี้กฐินที่แข็งในทางดีเป็นไง ก็คือ แข็งแรงมั่นคง อะไรต่างๆเนี่ยเราต้องการแข็งแรงมั่นคงใช่ไหมเช่นพื้นโบสถ์เนี่ยโยมก็ต้องการให้แข็งแรงมั่นคง ถ้าโบสถ์ไม่แข็งแรงมั่นคงโยมก็นั่งไม่สบายใจ ดังนั้นก็ต้องกฐินเหมือนกัน นี่โยมก็ต้องการกฐินที่ดีก็คือกฐินแข็งแรงในทางที่ดี มั่นคง อันนี้ความสามัคคีเนี่ยมันจะทำให้เกิดความแข็งแรงและความเข้มแข็งในทางที่ดี ความหมายของกฐินที่เราทอดกันในวันนี้ ท่านก็อธิบายไว้ในแง่นี้ด้วย ที่ว่ากฐินนี้ก็คือท่านบอกว่า กฐินนันติทิรังว่างั้นนะอันนี้พูดเป็นภาษาบาลี แปลว่ากฐินแปลว่าถิระ ถิระแปลว่ามั่นคง ถิระก็เถระ ถาวรนั่นเองเท่ากับคำว่าถาวร ทีนี้เข้มแข็งมั่นคงด้วยอะไรด้วยอาศัยที่ว่า สิ่งที่ดีนั้นถูกนำมาอัดรวมเข้าด้วยกัน สิ่งต่างๆเนี่ยเมื่อเราเอามาอัดเข้าด้วยกันมันก็แข็งอย่างนี้ ทีนี้อานิสงส์กฐินเนี่ยมี5 ข้อ โยมก็ไม่จำเป็นต้องรู้หรอกอาตมาพูดเป็นภาษาบาลีก็พอ ก็มีอนามันตจาโร โยมฟังเป็นภาษาบาลีไว้จำเป็นมนต์ก็ได้ อสมาทานจาโร คณโภชนัง ยาวทัตถจีวรัง โยจะตัถะ ชีวรุปาโทว่างั้นเนี่ยห้าข้อเนี่ย คือถึงแปลไปโยมก็ต้องเสียเวลาทำความเข้าใจกันอีกเยอะไม่แปลดีกว่า อานิสงส์ห้าข้อเนี่ย นี่ท่านบอกว่า กฐินนี่ก็คือ มาอัดเอาอานิสงส์ห้าข้อนี้มาประมวลเข้าด้วยกันอัดมันที่เดียวกันคราวเดียวกัน เป็นกฐินก็คือว่ามั่นคง แข็งแรง อะไรต่ออะไรที่มันมีเนื้อดีๆแล้วใช่ไหมมาอัดเข้าไปอีกเนี่ยมันก็แน่น มันก็มั่นคงแข็งแรงอันนี้คือความหมายของกฐิน คนเราก็เหมือนกันมีจิตใจดีมีศรัทธามีคุณธรรมความดีมีปัญญาแล้ว เราก็เอามารวมกันมันก็เป็นพลังที่เข้มแข็งแล้วก็จะเป็นกฐิน เพราะฉะนั้นโยมมีกฐินสามัคคีเริ่มจากการรวมศรัทธามีสมานฉันท์สมานปัญญาแล้วก็ให้ไปถึงกฐินด้วย พอได้กฐินแล้วทีนี้เข้มแข็งมั่นคง แล้วเราก็ทำให้ใจเราก็กฐินในแง่ดีนะกฐินมั่นคงไม่ใช่กฐินกระด้าง แล้วก็มาทำให้สังคมชุมชนประเทศชาติของเรากฐินในทางที่ดีด้วยเข้มแข็งมั่นคง ถ้าเราขืนแตกสามัคคีกันอยู่เราก็ไม่มีทางกฐินแน่ ในกฐินเนี่ยในแง่หนึ่งก็เป็นนิมิตหมายของความดีงามที่ว่าเป็นเรื่องผลของความสามัคคีที่จะมีความเข้มแข็งมั่นคง เมื่อทอดกฐินแล้วทำไงเราจะมาช่วยให้ประเทศไทยของเราเนี่ยได้เข้าถึง จุดหมายคือได้อานิสงส์สามัคคีเป็นกฐินสักที เอาละโยมวันนี้ก็เลยพูดเรื่องกฐินในความหมายอย่างนี้ ก็เรื่องกฐินเนี่ยก็พูดได้หลายแง่หลายความหมายแง่นี้ความหมายนี้บางทีไม่ค่อยได้ยินนะ แต่ว่าเป็นเรื่องที่ดีเพราะว่าโยมชอบพูดอยู่แล้วเรื่องสามัคคี ก็มาโยงกับเรื่องกฐินก็เข้ากันดีเลยแล้วสถานการณ์ก็เหมาะด้วย โยมก็เป็นอันว่าได้ทำบุญด้วยเป็นกฐินที่เริ่มต้นมีการรวมศรัทธามีสามัคคีก็ขอให้มีอย่างที่ว่าแล้ว สมานศรัทธาสมานฉันท์แล้วก็สมานปัญญา แล้วก็ทำให้เกิดภาวะที่เป็นกฐินแข็งแรงเข้มแข็งมั่นคงยั่งยืนสืบต่อไป อาตมาภาพก็ขออนุโมทนาที่คุณโยมทุกท่าน มีน้ำใจเป็นบุญเป็นกุศลจึงได้ มารวมศรัทธากัน เดินทาง มาทำความสามัคคีทั้งทางกายทางใจ ทางกายก็เป็นกายสามัคคีก็คือมาประชุมพร้อมเพรียงกันทำกิจกรรมด้วยกัน คือทอดกฐินด้วยกันนั่นเอง แล้วก็ทางใจก็มี จิตใจ มีน้ำใจเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันและประกอบด้วยคุณธรรมที่ประสานกันดังที่กล่าวแล้วที่เขาเรียกว่าสมานหรือสมานะ เสมอเท่าเทียมตรงกันร่วมกัน ก็ขอให้ความสมานร่วมกันเสมอกันตรงกันเนี่ย เกิดผลยั่งยืนนานสืบต่อไป อันนี้จะเป็นการพิสูจน์ถึงการปฏิบัติธรรมของเราด้วย ว่าเราปฏิบัติธรรมอุตสาห์พัฒนาชีวิตอะไรอะไรกันมาเนี่ยมันเกิดผล ออกมาสู่ชีวิตสังคมที่แท้จริงทำให้เกิดความร่มเย็นเป็นสุขได้หรือเปล่า ก็ขอให้ผลเนี่ยเกิดขึ้นสมดังความมุ่งหมาย ก็จะได้เป็นไปตามพระพุทธโอวาทที่สอนว่าพระพุทธเจ้า และพระอรหันตสาวกทั้งหลายที่ท่านได้เที่ยว ไม่เห็นกันเหน็ดเหนื่อยจาริกไป บำเพ็ญศาสนกิจ เผยแผ่พระธรรมคำสอนนั้นก็เพื่อพหุชนะหิตายะพหุชนะสุขายะโลกานุกัมปายะ เพื่อประโยชน์สุขของพหูชนเพื่อเห็นแก่ประโยชน์สุขของชาวโลกนั่นเอง ก็ขอให้ทุกท่านได้มีน้ำใจสดชื่นเบิกบานร่าเริงแจ่มใสพร้อมด้วยความอ่อนโยนมีน้ำใจดังที่กล่าวมาก็ขอให้รำลึกถึงบุญกุศลที่ได้บำเพ็ญแล้ว มีน้ำใจประกอบด้วยปีติและความสุขคือความปลาบปลื้มและความชื่นฉ่ำน้ำใจนั้น ก็ขอ อาราธนาคุณพระรัตนตรัยอวยชัยให้พร รัตนัตยานุภาเวนะรัตนัตยเตชะสา ได้เดชานุภาพคุณพระรัตนตรัยพร้อมทั้งบุญกุศลที่ได้บำเพ็ญแล้ว จงเป็นปัจจัยนำมาซึ่งอายุวรรณสุขะพละแก่โยมญาติมิตรตั้งแต่คุณโยมผู้เป็นประธานในการทอดกฐินครั้งนี้คือคุณโยมประภาสีบุญยประสิทธิ์และลูกหลานญาติมิตรทั้งหลายและประชาชนโดยทั่วกันให้อานิสงส์นี้ขยายไปถึงประชาชนร่วมชาติ ร่วมประเทศร่วมโลกจะได้มีสันติสุข ตลอดการยั่งยืนนานก็ขอให้ทุกท่านเจริญงอกงามในพระธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทุกเมื่อเทอญ